ทีเนี้ยถามชื่อบุคคลที่สามนะคะ บุคคลที่สามก็คือใคร He, she, it the third person นะคะถามชื่อบุคคลที่สามนะ เรา his ถ้าผู้ชายนะ เป็น his name ถ้าผู้หญิงเป็น her name นะคะ ใครที่ไม่รู้ว่า his กับ her นะคะ จะใช้ยังไง จะใช้เมื่อไหร่นะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ แบบง่ายๆเลยนะ his his ก็คือใช้สำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าคนที่เราจะถามอ่ะเป็นผู้ชาย his name นะ his name what's his name นะ เปลี่ยนจากที่เราถามคุณนะ ถามคู่สนทนาเรา เป็นถามบุคคลที่สาม บุคคลที่สามนะ What's his name? What's his name นะคะแต่เวลาเราใช้จริงๆนะคะ เราใช้จริงๆคำว่า his นะคะ his her อย่างเงี้ย เป็นภาษาพูด เขาจะไม่ออกเสียง อันนี้สำเนียงอเมริกันนะคะ เขาจะไม่ออก h ไม่ออกเลยนะคะ เป็น silent sound นะคะ มันก็จะเหลือ is กับ is โอเคไหม his พอไม่มี h ก็จะเป็น is ก็จะถามเวลาพูดเขาก็จะลิงก์ไปเลยนะคะ ว่าเป็น what's his name? What's his name? What's his name นะคะ ผู้หญิงเป็น her name นะคะ his กับ her ใช้ยังไงนะ his กับ her เนาะ ก็ใช้นะคะ อยู่ข้างหน้าคำนาม ข้างหลังอะ่ะ จะต้องมีนามนะคะ his name his phone เนี่ย his phone โทรศัพท์ของเขา her phone เนี่ยต้องมีคำนามมารองรับนะคะ What's her name? What's her name นะคะ เวลาเป็น her เนาะ เวลาที่เขาไม่ออกเสียง h นะคะ h นะคะ มันก็จะเป็น what's her name? What's her name นะคะ มันก็จะออกแบบนี้ โอเคไหมนะคะ เวลาตอบนะ ถ้าเขาถามว่า what's his name? What's his name นะคะ เวลาตอบก็ตอบว่าอะไร เอายกมาจากประโยคคำถามนั่นแหละ ยกออกมาจากประโยคคำถาม His name is นะคะ His name is Mike นะ His name is Mike นะคะก็เอาชื่อของเขาคือ Mike อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ what's her name? What's her name นะคะ เราก็จะเป็นอะไรคะ her name is นะคะ อะไรเอ่ย Jenny. Her name is Jenny นะคะ อันนี้ก็คือใช้หลักแบบ ถูกต้องตาม grammar แบบง่ายๆเลยนะคะเนาะ โอเคไหม